สาวจงอางมาหยังน้อ
หาหน่อไม้จ้า
หาหน่อไม้มันสิสุดเลิศแต่เจ้า
เบิ่งดูสุดพุ่น
น้ำสิบ่กอบ่ น้ำสิบ่กอบ่ลูกเอ้ย
โอ้ย มันก็สิกอไปซา
สุดหาหน่อไม้ เอ้า พอแล้วบ่
นี่ตัวนี้
สาถ้ากันน่ะหน่อไม้
นี่
ป๊าด หน่อไม้ไผ่ป่านี่นี่จ้า หน่อไม้หยังจงอางนั่นนะ หน่อไม้ไผ่ป่าจ้ะนั่นนะ
จักแล้ว จักป่าจักบ้านแล้ว
โอ้ย ตั้งตูดปูดอยู่หั่น มันก่อนี่มันหน่อใหญ่คักแต่นี่เด้ เห็นบ่ก่อมันจ้า เห็นบ่
นี่
หน่อไผ่ป่าจ้ะนั่นพุ่นน่ะ
ที่
หน่อไผ่ป่า
สับเลยบ่
เออ อย่าไปสับตำปานนั้น มันสิบ่ขาดนี่ อย่าไปสับตำปานนั้น มันแก่ ยับขึ้นมาสูงๆ จักหน่อย ยับขึ้นมาอีก
เอาจะมาแข็งแท้
มันแข็ง ยับขึ้นมา เสียมสิหักนี่นั่นน่ะ หน่อไผ่ป่ามันคือหน่อบงเด้จงอาง
ที่ โอ้ย
โอ้ย สาวจงอางสับหน่อไม้ก็สิว่าได้เนาะ
นั่น
โอ้ ได้หน่อใหญ่เติบอยู่นั่นน่ะ พุ่นน่ะ ปาดโธ่ หน่อบักใหญ่ ขาวจุยวุย เอา เจ้าสิไปยังไง อย่าฟ้าวไป มันสิเหยียบน้ำนั่นน่ะ น้ำสิคลองสุดนั่นน่ะ
คลองแล้ว บัดนี้คลองแล้ว
โอ้ <laughs> ที่บนก็ไปได้อีกเนาะนี่
นี่เดี๋ยวหน่อหนึ่ง นี่ นี่
ใส่
เที่ย ที่
ปาด พุ่นน่ะปลายมัน เห็นบ่พี่น้องเอ้ย แหลกหุ่นๆ อยู่พุ่นน่ะปลายมัน พุ่นน่ะ เอาสับสูงๆ พุ่นน่ะจงอาง
พี่บ่
สุดสับหน่อไม้แก้วก็ได้มาโพดแต่สับพุ่นละ หม่องใดมันสับขาก็สับโลด เอาสิหักให้เจ้าบ่ล่ะ
โอ้ย มันหักเองแล้ว
โอ้ย หน่อใหญ่ใหญ่พุ่นน่ะ มันขึ้นไปสูงเลยจ้าเบิ่งแน่ ปาดโธ่ <laughs> จงอางก็บ่ได้หน่อไม้ หน่อไม้ไผ่ป่านี่นี่จ้า
โอ้ย หน่ออีหยังจะมางามให้แท้
สีชมพูเลยเนาะ
เนาะ สีชมพู
มีอีกบ่นั่นน่ะ มีอีกบ่ เห็นบ่พี่น้องเอ้ย หน่อไม้มางามคักแท้ หน่อบักใหญ่
เอาบ้องมันบ่ได้ซ้ำ
เอาไปหยังบ่บ้องมัน มันมีอยู่บ่ทางพุ่น มนเข้าไปหยัง
โอ้ย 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 กอ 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 เออ เออ เออ
ออกมา ออกมา จะมนเข้าไป มีอีกอยู่บ่
บ่
โอ้ เห็นมา ออกมาลูก ได้สองหน่อพอใหญ่แล้วพี่น้องเอ้ย พุ่น สาวจงอางแล้วมนเข้าไป แต่ในเนาะ เบิ่งแน่หน่อไม้จ้า ลาวสับได้พุ่นน่ะ สีมันงามบ่พี่น้องว่าจ้า จงอางมันสิเก่งแต่เจ้าเบิ่งแน่ พี่น้องเคยเห็นบ่หน่อไม้จังซี่ พุ่นน่ะ หน่อบักงาม
ป๊าด หน่องามเนาะ
เออ หน่อ โอ้ย เหลี่ยมมงมงอยู่แหม
หน่องามคือคนเนาะ
หน่องาม สีคือปากเจ้าแต่จงอางหน่อไม้ <laughs> สีเดียวกัน โอ้ย หน่องามเนาะ บ่เอิ้น เขาเอิ้นหน่อไม้ไผ่ป่า น้ำสิบ่ของสุดเจ้าบ่เนาะ จงอางเอ้ย มาโพดแท้เนาะ
สิไปจังใดมาจังใดบาดนี้
สิไปจังใด พี่น้องเอ้ย ของแล้วน้ำนั่นน่ะ โอ้ย ยุงบ่จ่อบ่เนาะ มาโพดมาเหลียแท้เนาะ เอาถือหน่อไม้ขึ้นมาเบิ่งแหน่ มางามแท้หน่อไม้ ถือขึ้นมาสองหน่อ เจ้าสับได้จักหน่อนั่นน่ะ
สองค่ะนี่
ปาดโธ่ งามคักงามแน่เนาะ หน่อไม้เนาะ เอาเฮียงใส่แก้มดูจง <laughs> งามคักเลิศคักเด้อดอกวันนี้ สูตรหน่อไม้กับสูตรอันนี้ คักเนาะ ได้ซุอย่างเนาะมื้อนี้เนาะ
โพดโพพะโลพะงานคัก
เต็มตาพอดีจ้าพุ่นน่ะ อู้ย เต็มตาพอดีจ้า